เคยไหม อยู่บ้านตัวเองแท้ๆ แต่รู้สึกอึดอัด รู้สึกเหนื่อยล้า ท้อแท้ เหมือนไม่มีแรงจะใช้ชีวิต กลับมาบ้านแล้วเหนื่อยกว่าเดิม นั่งอยู่เงียบๆ แล้วใจมันหม่น รู้สึกเหมือนมีอะไรมาถ่วง ไม่สดชื่น ไม่เบิกบาน แล้วคุณก็ถามตัวเองว่า นี่เรากำลังเป็นโรคซึมเศร้า หรือแค่บ้านมันมีอะไรไม่ชอบมาพากลกันแน่ บ้านที่ควรจะเป็นที่ปลอดภัย ที่ที่ใจควรได้พัก ที่ที่แค่กลับมาควรรู้สึกว่าเราไม่ต้องเก่ง เราไม่ต้องกลัว เราไม่ต้องแข็งแรงเสมอไป แต่บางคนกลับรู้สึกตรงข้าม บ้านได้กลายเป็นที่ที่บั่นทอนพลังชีวิต กลายเป็นที่ที่รู้สึกหมดไฟ รู้สึกไร้ค่า รู้สึกไม่มีใครเข้าใจ บ้านมันควรจะเป็นที่พักใจสิ แต่ถ้าบ้านกลายเป็นที่ดูดพลัง คุณจะไปอยู่ตรงไหน บ้านที่เต็มไปด้วยความอึดอัด เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เต็มไปด้วยความเงียบเหงา มันไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่มันดูดพลังชีวิตของเราไปทีละนิดทีละนิด แบบที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ บางคนพยายามเปลี่ยนที่ทำงาน พยายามเปลี่ยนแฟน เปลี่ยนชีวิต แต่ลืมไปว่าสิ่งที่เราอยู่ด้วยนานที่สุด นั่นก็คือบ้าน บางคนเปลี่ยนบ้านแล้วชีวิตเปลี่ยน บางคนย้ายออกแล้วน้ำตาหยุดไหลไปเฉยๆ บางคนอยู่บ้านหลังเดิมมาตลอด แต่จู่ๆก็เริ่มรู้สึกว่า ทำไมเรารู้สึกเศร้า รู้สึกเหมือนไม่มีแรง รู้สึกเหมือนหมดไฟกับทุกอย่างในชีวิต มันเป็นไปได้ไหมว่าไม่ใช่เราที่เปลี่ยนไป แต่เป็นพลังงานของบ้านที่สะสมอะไรบางอย่างเอาไว้ ใช่แล้วค่ะ บ้านมีพลังงาน และพลังงานนั้นก็ส่งผลกับจิตใจของเราแบบลึกซึ้งด้วย ถ้าพลังงานของบ้านคุณมีรอยรั่ว มีความทรงจำที่หมักหมม มีบรรยากาศที่สะสมความเศร้าโศกไว้ ต่อให้ชีวิตคุณจะพยายามเปลี่ยนแปลงยังไง สุดท้ายมันก็จะวนกลับมาเหนื่อย มาเหงา มาหดหู่อยู่ดี เพราะบ้านมันซึมซับพลังงาน และมันก็จะส่งพลังงานนั้นกลับมาหาเรา เราอาจจะอยู่ในบ้านที่เคยมีคนทะเลาะกันซ้ำๆ บ้านที่มีแต่เรื่องเศร้าเกิดขึ้นบ่อยๆ บ้านที่เต็มไปด้วยข้าวของที่เก็บแต่ความทรงจำแย่ๆไว้ หรือแม้แต่บ้านที่เรารู้สึกว่าเราต้องพยายามเป็นคนดี พยายามเป็นคนเก่ง พยายามเป็นคนยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลา เพราะไม่งั้นเราจะโดนตำหนิ จะโดนเมิน จะโดนตัดสิน แล้วคุณรู้ไหมคะ พลังงานพวกนี้มันฝังอยู่ในผนัง อยู่ในข้าวของเครื่องใช้ อยู่ในอากาศ มันเป็นเหมือนคลื่นความถี่ที่มองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ลึกมากๆ และมันจะทำให้เราค่อยๆหายใจไม่ทั่วท้อง รู้สึกหนักหน้าอกตลอดเวลา ทั้งที่สุขภาพก็ไม่ได้เป็นอะไร บ้านบางหลังนะคะ แค่เดินเข้าไปก็รู้สึกเย็น สบาย ผ่อนคลาย เหมือนถูกกอด แต่บางหลัง แค่กลับมาก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนแบกอะไรหนักๆ ติดตัวเข้ามาด้วยตลอดเวลา ในมุมจิตวิญญาณ บ้านแต่ละหลังนะคะ จะเก็บความรู้สึก เก็บความทรงจำ เก็บเรื่องราวของคนที่กำลังอยู่ และคนที่เคยอยู่ เก็บความเจ็บปวด เก็บความโกรธ เก็บความแค้น เก็บความเศร้า เก็บความล้มเหลว หรือแม้แต่พลังของความทุกข์ที่ถูกกดทับเอาไว้ แล้วถ้าคุณเป็นคนที่เซนส์แรง เป็นคนที่อ่อนไหวง่าย หรือไวต่อพลังงานอยู่แล้ว บ้านที่มีพลังงานหม่นหมอง จะค่อยๆกัดกินความสุขของคุณได้อย่างง่ายๆ โดยที่คุณจะคิดว่าชีวิตฉันมันแย่เอง ทั้งที่จริงแล้วคุณแค่อยู่ในที่ที่ไม่เหมาะกับจิตวิญญาณของคุณเท่านั้น แล้วบ้านมันดูดพลังยังไง บ้านดูดพลังแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้รู้สึกว่าอยู่แล้วเหนื่อย อยู่แล้วไม่มีแรง ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไร อยู่แล้วรู้สึกมึน หนักหัว หายใจไม่สะดวกแบบไม่มีสาเหตุ มีแต่เรื่องทะเลาะ เรื่องดราม่า ความเศร้า และปัญหาเดิมๆซ้ำๆเกิดขึ้นเสมอๆ ทำให้คนอยู่ไม่อยากกลับบ้าน หรืออยู่บ้านแล้วรู้สึกหงุดหงิดง่าย เหนื่อยใจง่าย บ้านที่มีแต่พลังแย่ๆ ไม่ต่างอะไรจากเครื่องดูดฝุ่นที่เปิดทิ้งไว้ทั้งวันค่ะ ที่มันจะดูดความสุข ดูดพลังชีวิตของเราออกไป จนเราไม่เหลือแรงจะรักใคร แม้แต่จะรักตัวเอง แล้วบ้านที่สะสมพลังงานแย่ๆมาจากไหน ต้นตอของพลังงานบ้านที่ทำให้เรารู้สึกหดหู่ นั่นก็มาจากของสะสมเก่าๆที่เต็มไปด้วยความทรงจำที่เจ็บปวด เสื้อผ้าแฟนเก่าที่ยังเก็บไว้ รูปถ่ายคนที่จากไปที่วางไว้ตรงหัวเตียง กระดาษโน้ตที่เคยมีความหวัง แต่ตอนนี้กลายเป็นฝุ่น มุมอับ แสงน้อย อากาศไม่ไหลเวียน มุมห้องที่วางของรก ไม่มีใครแตะเลยเป็นปีๆ ห้องน้ำที่ชื้น มืด กลิ่นอับ เป็นแหล่งพลังงานนิ่ง เสียงทะเลาะ ความเครียดที่เกิดขึ้นซ้ำๆ นี่แหละค่ะ คือต้นตอของพลังงานที่ไม่ดี บ้านบางหลังสะสมพลังของความตึงเครียด ความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้งมาหลายปี บ้านที่มีคนซึมเศร้าอยู่ทุกวันโดยไม่มีใครเยียวยา รวมถึงมาจากความคิดของเราเองด้วยค่ะ ถ้าเราอยู่บ้านนี้แล้วคิดแต่เรื่องลบๆทุกวันทุกวัน บ้านก็จะซึมซับสิ่งนั้นไว้ทั้งหมด แต่เรื่องดีที่ The Key นำมาฝากคุณในวันนี้นั่นก็คือ บ้านสามารถที่จะเปลี่ยนพลังงานได้ค่ะ และเราเองก็เป็นคนปลุกพลังบวกให้บ้านได้เสมอ ลองถามตัวเองตรงๆดูนะคะ พลังงานของบ้านของฉันตอนนี้ เป็นพลังที่ฉันอยากมีอยู่ในใจหรือเปล่า ทำไมเราต้องเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่แค่เปลี่ยนบ้านนะคะ แต่เปลี่ยนพลังงานของบ้านค่ะ แล้วเราจะแก้ยังไง จะทำยังไงให้บ้านเปลี่ยนพลังงานได้จริง วิธีเปลี่ยนพลังงานบ้านแบบลึกซึ้ง ทำได้ทั้งภายนอกและก็ภายใน ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง จัดบ้านใหม่ เคลียร์พลังงาน เคลียร์ของเก่าที่ไม่ใช้ ที่เสีย ที่แตก ที่ทำให้รู้สึกหดหู่ ทำให้รู้สึกแย่ เอาของเก่าๆที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บออกไป ของทุกชิ้นมีพลังงาน บางชิ้นแบกความทรงจำของความเจ็บปวดไว้ อย่างเช่น ของจากคนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้ว ของที่เคยใช้ตอนล้มเหลว หรือของจากเหตุการณ์ที่เราไม่อยากจดจำ แต่กลับยังเก็บมันไว้ไม่กล้าทิ้ง ยิ่งคุณเก็บ มันยิ่งฝังลึกค่ะ ดังนั้นให้คุณทิ้ง บริจาคหรือว่าเผา ปล่อยให้พลังงานเก่าถูกปลดปล่อย แล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าอากาศรอบตัวมันเบาขึ้นทันที หลังจากนั้นก็ให้ทำความสะอาดมุมที่ไม่เคยแตะ ไม่เคยได้ไปสัมผัสมัน เหมือนคุณนะคะได้ล้างจิตตัวเองไปด้วย สอง เปิดไฟ เปิดหน้าต่าง เปิดม่านให้แสงเข้า พลังงานดี ต้องการแสง ต้องการอากาศ บ้านที่มืดทึบ หายใจไม่ออก จะสะสมพลังงานลบได้ง่ายมากๆ การเปิดหน้าต่าง เปิดประตู ให้แสงแดด ให้สายลม แล้วก็เสียงธรรมชาติผ่านเข้ามา มันจะทำให้อากาศหมุนเวียนถ่ายเทได้ดีค่ะ เพราะพลังงานธรรมชาติจะช่วยไล่คลื่นความถี่ต่ำๆได้ดีมากๆ แสงแดดคือตัวแทนของพลังชีวิต สายลมคือการเคลื่อนไหวของจักรวาล เสียงนกร้อง เสียงธรรมชาติ เสียงใบไม้ไหว คือเสียงแห่งความเบิกบาน ทุกครั้งที่คุณเปิดบ้าน อย่าลืมตั้งเจตนาว่า ขอให้ความสุข ความเบิกบาน ความรักไหลเวียนเข้ามาในบ้านหลังนี้ สาม ใช้เสียงทำความสะอาดพลังงานค่ะ ใช้เสียงระฆัง เสียงสวดมนต์ เสียงธรรมชาติ หรือแม้แต่เปิดเพลงที่เรารู้สึกสงบจริงๆ เปิดวนในบ้านให้คลื่นเสียงเหล่านี้ช่วยปรับความถี่ภายใน เปิดบ่อยๆ เพื่อเติมพลังใหม่ๆเข้าไปในบ้านค่ะ สี่ ทำความสะอาดให้รู้สึกเหมือนเรารักบ้าน ไม่ใช่แค่ทำเพราะต้องทำ เวลาคุณล้างจาน ถูบ้าน เก็บของ ให้ลองตั้งใจว่ากำลังชำระล้างพลังงานเก่าออกไป เหมือนกับว่าคุณกำลังอาบน้ำให้กับบ้าน ให้บ้านได้หายใจ ให้บ้านได้โล่งโปร่งสบาย ห้า จุดเทียน จุดกำยาน หรือใช้คลื่นเสียง เสียงสวดมนต์ หรือว่าเสียงชามทิเบตก็ได้ค่ะ เทียนจะเท่ากับพลังงานไฟ มันเป็นการจุดไฟให้จิตวิญญาณของบ้านได้ตื่นขึ้น กำยานจะเท่ากับพลังงานลม การที่คุณจุดกำยาน มันจะเป็นการเคลียร์พลังงานลบออกจากบ้าน เสียงสวดมนต์ เสียงธรรมะ จะเท่ากับการเปลี่ยนคลื่นความถี่ในพื้นที่ได้ทันที โดยเฉพาะเสียงสวดมนต์แบบโบราณ หรือภาษาสันสกฤต มันจะทำให้พลังงานจิตวิญญาณของบ้านนิ่ง และก็สงบมากๆค่ะ หก ตั้งเจตนาใหม่ให้กับบ้าน โดยการเขียนคำดีๆใส่กระดาษ แล้วแปะไว้ในบริเวณบ้าน เขียนสิ่งที่คุณอยากให้บ้านเป็น อย่างเช่น บ้านนี้มีแต่ความรัก ขอให้บ้านนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ความเข้าใจ ความมั่นคง ความรัก ความเมตตา สามัคคีกัน แล้วให้คุณนะคะ แปะไว้หน้าตู้เย็น หน้ากระจก หรือที่ที่คุณมองเห็นได้ทุกๆวัน ทุกครั้งนะคะที่คุณมองเห็นคำที่คุณเขียน มันคือการที่คุณกำลังส่งคลื่นดีๆ พลังดีๆ กลับไปยังบ้านค่ะ เจ็ด ให้คุณนะคะวางของแทนคำอธิษฐาน อย่างเช่น วางต้นไม้ในจุดที่อยากให้ชีวิตเติบโต แปด พูดคุยกับบ้าน เหมือนพูดกับสิ่งมีชีวิตด้วยความรัก ใช่แล้วค่ะ คุณฟังไม่ผิดค่ะ มันฟังดูแล้วอาจจะดูแปลกนะคะ แต่มันได้ผลจริงๆค่ะ เพราะทุกสิ่งในจักรวาลล้วนมีพลังงาน บ้านก็มีพลังงาน ลองพูดกับบ้านว่า ขอบคุณที่ดูแลฉัน ขอโทษนะ ที่ฉันไม่เคยได้ดูแลเธอเลย ฉันรักเธอ เราขอเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะ ให้คุณพูดเหมือนที่คุณพูดกับคนที่คุณรักและแคร์ค่ะ บ้านมีจิตวิญญาณ มีองค์ประกอบของพลังหยินและหยาง บ้านเขาจะฟังคุณ บ้านจะตอบสนองคุณ เพราะบ้านคือกระจกสะท้อนภายในใจของคนที่อยู่ ขอบคุณบ้าน ขอโทษบ้าน ขอให้บ้านปกป้องเราเหมือนเราปกป้องบ้าน บ้านไม่ใช่แค่สิ่งที่ปลูกสร้าง แต่บ้านคือภาชนะของพลังงานทั้งหมดที่เราใช้ชีวิตอยู่ค่ะ เก้า เปลี่ยนมุมเล็กๆ ให้กลายเป็นมุมศักดิ์สิทธิ์ หาหนึ่งมุมของบ้านนะคะ ที่คุณจะใช้สำหรับการตั้งเจตนา ทำสมาธิ หรือว่าพูดคุยกับจักรวาล มุมที่คุณจะจุดเทียน สวดมนต์ เขียนไดอารี่ ขอบคุณชีวิต หรือแม้แต่มุมนั่งเฉยๆ เพื่อหายใจลึกๆ ในทุกๆวัน ให้คุณวางต้นไม้ หินคริสตัล เทียน หรือว่าเทพ หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่ให้พลังบวกกับคุณ แล้วเรียกที่ตรงนั้นว่า มุมพลังชีวิต แค่นี้ มุมนี้มุมเดียว ชีวิตคุณจะเริ่มรู้สึกเหมือนมีที่พึ่ง มีที่พิง แม้ในวันที่เหนื่อยที่สุดแล้วค่ะ สิบ กล่าวคำภาวนาในบ้าน เติมพลังทางจิตวิญญาณ ให้คุณนะคะ จุดธูปภาวนา ขอขมาเจ้าที่ เจ้าทาง เจ้าบ้าน เจ้ากรรม สวดมนต์เบาๆ ตอนเช้า หรือก่อนนอน แล้วก็แผ่เมตตาให้บ้าน ให้ทุกคนในบ้านค่ะ สิบเอ็ด หยุดพลังงานที่แย่ๆ ด้วยการตั้งเจตนาใหม่ก่อนเข้าบ้าน ทุกครั้งนะคะที่คุณกลับเข้าบ้าน ลองพูดในใจว่า ขอให้บ้านนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของฉัน ขอให้ฉันทิ้งความทุกข์ไว้ข้างนอก แล้วกลับมาเจอแค่ความรักและความสงบในบ้านหลังนี้ และ สิบสอง หยุดปล่อยพลังงานลบในบ้านซ้ำๆค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆ เลิกทะเลาะในที่เดิมๆ เลิกระบายอารมณ์แย่ๆใส่กันกลางบ้าน แล้วลองเปลี่ยนมาคุยกันดีๆบ้าง ยิ้มแย้ม หัวเราะ หยอกล้อ มีเมตตาต่อกันบ้าง ให้อภัยต่อกันบ้าง และก็สามัคคีในทุกกิจกรรมที่คุณทำร่วมกันบ้าง หรือว่าคุณอาจจะออกไปนั่งคุยที่สวนที่ระเบียงแทนก็ได้ บ้านคือกระจกสะท้อนชีวิต ถ้าพลังงานในบ้านอึดอัด สมาชิกทุกคนอึดอัด สมาชิกทุกคนนำแต่พลังงานลบเข้ามาในบ้าน สร้างแต่พลังงานแย่ๆอยู่ในบ้าน ต่างคนต่างสร้างพลังงานลบๆ พลังงานลบๆนั้นจะรวมกันเป็นพลังงานลบมวลรวมเป็นก้อนใหญ่ ทำให้บ้านดูดซับพลังงานนั้นซ้ำๆซ้ำๆ จนไม่ว่าคนจะทำอะไร แม้จะเป็นสิ่งที่ดีๆก็ตาม แต่มันก็จะไม่สร้างความสุขให้คุณได้ที่สุด ดังนั้นถ้าคุณอยากให้บ้านมีบรรยากาศที่ดี อบอุ่น เบา สบาย ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็ไม่รู้สึกอึดอัด ลองปรับพลังงานของบ้าน แล้วค่อยๆฟังตัวเองอีกทีนะคะ ว่าเรารู้สึกยังไงเมื่อได้อยู่ในพื้นที่นั้น บ้านคือที่ที่จิตวิญญาณของเรากลับมาพัก ถ้าบ้านมีบาดแผล จิตใจเราก็จะเหมือนการพักอยู่ในรอยร้าว ถ้าบ้านมีความสุข เราก็เหมือนกลับมาเจออ้อมกอดที่อบอุ่นเสมอ เปลี่ยนพลังงานของบ้าน เท่ากับเปลี่ยนพลังงานชีวิตของเรานะคะ อย่ามองข้าม อย่าปล่อยผ่าน อย่าทนอยู่ในที่ที่จิตวิญญาณของเราไม่ได้พัก ลองค่อยๆปรับทีละอย่าง คุณไม่ต้องย้ายบ้าน คุณไม่ต้องหนีออกจากบ้าน คุณไม่ต้องซื้อบ้านใหม่ ลองค่อยๆปรับทีละอย่างทีละอย่างในทุกๆวัน ทุกอาทิตย์ แล้วสังเกตดูหัวใจของคุณนะคะ บ้านมันจะเริ่มยิ้มออกมา แม้ไม่มีใครอยู่ข้างๆ เพราะบ้านได้กลับมาเป็นบ้านจริงๆแล้วค่ะ บ้านที่เรารัก มันจะรักเรากลับ บ้านที่เราเยียวยา มันจะเป็นที่พักพิงใจ อย่าลืมนะคะ บ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่ แต่มันคือกระจกเงาของใจเรา ถ้าบ้านยังเต็มไปด้วยฝุ่น เต็มไปด้วยความทรงจำ เต็มไปด้วยพลังงานหม่นหมอง ชีวิตเราก็จะเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านั้นโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นมาเปลี่ยนบ้านเพื่อเปลี่ยนพลังงานชีวิต มาเปลี่ยนพลังงานบ้านให้กลายเป็นที่ที่ใจเรากลับมาได้เสมอ คุณอาจจะค้นพบว่าบางทีคุณไม่ได้หมดไฟ คุณแค่อยู่ในที่ที่ดูดพลังไฟของคุณตลอดเวลาเท่านั้นเอง และบ้านที่เคยเป็นที่บั่นทอนจิตใจ อาจจะกลายเป็นพื้นที่แห่งการเยียวยา ถ้าเราเริ่มเปลี่ยนมันด้วยความตั้งใจจริง เพราะบ้านที่ปลอดภัยไม่ได้หมายถึงบ้านที่ล็อกประตูแน่นเท่านั้น แต่บ้านที่ปลอดภัยจะต้องเป็นบ้านที่มีพลังงานดี จนหัวใจของเราอยากอยู่ด้วยทุกๆวัน ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่ยังเชื่อว่าบ้านคือที่พักใจจริงๆ ขอบคุณกัลยาณมิตรสายจิตวิญญาณทุกท่านที่สนับสนุน The Key มาโดยตลอด ทั้งทางช่อง YouTube และ Facebook Fanpage ทั้งการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ อีกทั้งการสนับสนุนกำลังใจพิเศษ ด้วยการมอบ Super Thanks และการสมัครสมาชิก คุณคือแสงหนึ่งที่สำคัญในจักรวาลนี้ และสำหรับ The Key ค่ะ และขอให้คลิปนี้ของ The Key เป็นกุญแจเล็กๆ ที่จะไขประตูให้คุณ หรือใครบางคนได้ตื่นขึ้นอย่างแท้จริง ถ้าคลิปนี้นะคะทำให้คุณอยากกลับไปรักบ้านตัวเองอีกครั้ง อย่าลืมแชร์ให้คนที่คุณรักได้ฟังด้วย บางทีเขาอาจกำลังหลงทางอยู่ในบ้านที่ไร้พลังเหมือนกัน ด้วยรักจากใจและพลังงานดีจากจักรวาล คลิปนี้ The Key ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ